กูได้ยินเขาว่ามื้อนี้เป็นคืนหมาหอน โอ้ย หมาอยู่ทางนี้มันเป็นคือบ่หอนแล้ว มันบ่ไปหลับหนาวตายไปแฮงแล้วบ่ หมานี่ก็ได้ ทางใดมีหมาหอนแหน่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่คือบ่มี แต่บ่มันไปนอนลี้อยู่ในใต้เตาไฟแล้วบ่ มันหนาวหลายหมาก็ได้ หมาฮอดแต่บ่หอน โอ้ยเนาะ จั่งใด๋เนาะ ก็นั่งถ่าอยู่นี่ก็ยามกลางคืน มันมืดบ่พอ มันหมาบ่หอน มันจั่งใด๋ จั่งใด๋มันสิหอนยามนี้หมานี่เนาะ หมามันเห็นผีเห็นคนเนาะ เขาจะได้ว่าเป็นคืนหมาหอน หาบ่มัน คันมันบ่หอนมันก็สิไปนอนอยู่ใต้ขี้เตากองไฟล่ะนี่ โอ้ย หมาหมู่นี้บ่รู้จักเห่าจักหอนเลยนะ ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นมาแล้ว หมาบ่หอนมันก็เฮ็ดจั่งใด๋ เขาก็ว่ากูนอนหลับเป็นตั๊ว ตาย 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 หมาบ่ดับบ่ดี เลี้ยงเปียงข้าวสุกไปซื่อตั๊วหมานี่ก็ได้ โอ้ย สิหอนก็บ่หอน ห่ามึงเอ้ย มันเป็นจั่งใด๋นะ หอนให้กูจักหน่อยก็ไคแน่ มันบ่อยากหอนหยังเนาะ มันเป็นจั่งใด๋เนาะ หมามัน กูสิฆ่าถิ่มแม่มันหมดกันนะ โอ้ย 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 ผู้ใด หมาทางบ้านพี่น้องหอนบ่เนาะ เนาะ อยู่ทางพี้บ่หอนดอกนี่หมา สิฆ่าแม่มันถิ่มอยู่ เลี้ยงเปียงข้าวสุกซื่อๆ หมาบ่เห่าบ่หอนเลย